ในคลิปก่อนผมได้พาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Bloodbath Godzilla อสุรกายยักษ์ที่ถูกตีความใหม่ให้กลายเป็นฝันร้ายที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและโหดเหี้ยมก็อตซิลล่าที่ถูกออกแบบให้สะท้อนถึงความบิดเบี้ยวซากศพ ความตาย และการล้างผลาญทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า มันคือด้านมืดของก็อตซิลล่าที่ไม่มีความเมตตา มีเพียงการสังหารและการสาดกระเซ็นของเลือดที่ย้อมโลกทั้งใบให้กลายเป็นสีชาติ และด้วยความโหดร้ายทารุณแบบไร้ขีดจำกัดทำให้ Bloodbath Godzilla กลายเป็นหนึ่งใน fan-made ที่หลายคนพูดถึงว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ผู้คนไม่อยากให้มันกำเนิดขึ้นมาบนโลก แต่ถ้า Bloodbath คือการตีความก็อตซิลล่าให้กลายเป็นอสุรกายยักษ์ที่กระหายเลือด ถ้างั้น Mushroom Cloud Godzilla ก็เปรียบเสมือนภูตผีแห่งนิวเคลียร์ที่ลุกขึ้นมาเดินได้ มันไม่ได้มาพร้อมกรงเล็บแหลมคมหรือความดุร้ายอันบ้าคลั่ง แต่มันกำเนิดขึ้นจากเงาแห่งระเบิดปรมาณูที่เคยกวาดล้างชีวิตผู้คนไปนับล้านในชั่วพริบตา แนวคิดนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1954 เลยครับ ในตอนที่ทีมงานกำลังออกแบบก็อตซิลล่าตัวแรก มีการวาดภาพหัวของก็อตซิลล่าให้มีรูปทรงเป็นเมฆดอกเห็ดจากเขม่าวควันของมวลระเบิดนิวเคลียร์มันคือภาพที่น่าหวาดหวั่นและน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก แต่สุดท้ายทีมงานก็เลือกที่จะไม่ใช้สไตล์นี้ เพราะพวกเขาต้องการให้ก็อตซิลล่าดูเป็นไคจูที่มีชีวิตมากกว่านี้ ไม่ใช่เพียงเงาของเขม่าวควันจากระเบิดที่เดินได้ และแม้ก็อตซิลล่าเวอร์ชั่นสุดสะพรึงนี้จะถูกปัดทิ้ง แต่มันก็ไม่เคยถูกลืม ราวกับคำสาปจูอ่อนที่เมื่อกำเนิดขึ้นมาแล้ว ก็จะตามเกาะกินเราอยู่อย่างนั้น แฟนๆจากทั่วโลกได้ฉุดมันขึ้นมาจากขุมนรกนำมันกลับมาสร้างใหม่ในรูปแบบของ fan-made fan art fan figure และออกแบบเพิ่ม จนกำเนิดเป็น Mushroom Cloud Godzilla ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจไม่ใช่แค่เพียงรูปร่าง และหัวที่เหมือนกับเห็ดขนาดมหึมา แต่คือความหมายแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวมันต่างหากครับ เพราะ Mushroom Cloud Godzilla ไม่ใช่สัตว์ มันไม่ใช่ไคจูด้วยซ้ำแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัว ความผิดพลาด และหายนะที่กำเนิดจากฝีมือมนุษย์ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิป Bloodbath Godzilla ที่ผมเพิ่งทำไปนั้น จะเห็นได้ชัดว่า Bloodbath Godzilla เป็นเหมือนอสุรกายป่วยจิตที่บิดเบี้ยวทั้งร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงพลังของมันด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับ Mushroom Cloud Godzilla มันไม่จำเป็นต้องดุกดิกอะไรมาก เป็นความน่าสะพรึงกลัวที่เงียบเชียบ แค่มันยืนเฉยๆนิ่งๆ เราก็รู้สึกถึงความสิ้นหวังและความหม่นหมองของมันแล้ว หาก Bloodbath Godzilla เป็นเหมือนภาพฝันร้ายของผู้ที่หวาดกลัวอสุรกายและความโหดเหี้ยมของวิญญาณอาฆาต Mushroom Cloud Godzilla ก็คือฝันร้ายของมวลมนุษยชาติ เป็นภัยพิบัติที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง เพราะมันคือตัวแทนของสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้กระทำเราเลือกที่จะสร้างระเบิด เราเลือกที่จะปลดปล่อยมัน และในที่สุดเราก็ต้องก้มหน้ายอมรับสิ่งที่เผ่าพันธุ์เราสร้างขึ้น มันเป็นอสุรกายที่ยังคงตามหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่เองครับคือสิ่งที่ทำให้ Mushroom Cloud Godzilla น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้ Blood Blast Godzilla ความสยองของ Blood Blast อยู่ที่ภาพตรงหน้าอยู่ที่ความบิดเบี้ยวทางกายภาพ แต่ความสยองของ Mushroom Cloud อยู่ที่ความหมายอยู่ที่การเตือนว่าถ้าเราทำผิดซ้ำซากโลกทั้งใบอาจจะไม่เหลือสิ่งมีชีวิต นอกเหนือจากอสูรกายยักษ์ทะมึงทึงตัวนี้ เมื่อเราเชื่อมโยงอสูรสองตัวนี้เข้าด้วยกัน จะเห็นว่า Bloodbath Godzilla แทนด้านสัญชาตญาณดิบความโหดร้ายทางร่างกายและความหลอนของวิญญาณที่เคียดแค้น ส่วน Mushroom Cloud Godzilla เป็นตัวแทนของความผิดพลาดที่เป็นนามธรรม ความกลัวที่ไม่แน่ชัด แต่ทั้งคู่ล้วนเป็นกระจกสะท้อนด้านมืดของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงที่ไม่มีขีดสุดหรือความทะเยอทะยานที่เกินกว่าขอบเขตที่ควรจะเป็นไปอย่างมาก เรามาว่ากันต่อในแง่ลักษณะทางกายภาพและท่าทางการเคลื่อนไหวกันบ้าง Mushroom Cloud Godzilla มีความคล้ายกับ shin godzilla อย่างน่าประหลาดครับ มันไม่ใช่ไคจูที่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หรือคำรามโวยวายอย่างบ้าคลั่ง แต่มันจะคลืบคลานขึ้นมาอย่างช้าๆ ราวกับไม่สนใจว่าเบื้องหน้ามีใคร หรือมีอะไรรออยู่ การเคลื่อนไหวของมันแทบไม่ต่างจากการมองเห็นควันดำของเขม่าวควันขนาดยักษ์ที่ค่อยๆเลื่อนบดบังแสงอาทิตย์ จนผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่มันคือสิ่งมีชีวิต หรือมันเป็นอสุรกายลึกลับจากปรภพที่บังเอิญก้าวเข้ามาในโลกมนุษย์ ลองจินตนาการว่าเพื่อนๆ อยู่บนตึกสูงในเมืองร้างที่เงียบสงัดท้องฟ้าเหนือศีรษะค่อยๆมืดทั้งๆที่ยังเป็นตอนเช้า ทุกคนเหลือบมองไปยังขอบฟ้า และเห็นร่างยักษ์ที่มีหัวเป็นเขม่าวควัน รูปร่างเหมือนดอกเห็ดจากระเบิดนิวเคลียร์กำลังยืนจังก้าอยู่ตรงหน้า มันไม่คำรามไม่ส่งเสียง ไม่แสดงท่าทีว่าจะโจมตีเลยด้วยซ้ำแต่ยิ่งมันเงียบยิ่งมันนิ่ง ความหวาดกลัวยิ่งกัดกินหัวใจพวกเราที่พบเห็น ทุกย่างก้าวของมันนั้นจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลก และความเงียบที่ตามมาทำให้เราไม่รู้เลยว่า อสุรกายทะมึงทึงตัวนี้มันจะมาไม้ไหนกันแน่ธรรมชาติของมนุษย์มักจะหวาดกลัวสิ่งที่เราไม่รู้และไม่เข้าใจ มันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหลายคนจึงรู้สึกหวาดกลัว Mushroom Cloud Godzilla เพราะความน่าสะพรึงของมันไม่ได้มาจากพลังทำลายล้าง แต่มาจากการที่คุณไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรวะเนี่ย ดูแล้วมันก็ชวนให้เรานึกถึง shin godzilla ที่เคลื่อนไหวเชื่องช้า ไม่หันมามองไม่ใส่ใจใครหรืออะไรทั้งนั้น แต่นั่นยิ่งทำให้มันดูน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น เพราะความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือจิตวิทยาการเล่นกับความกลัวของมนุษย์ เราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร ไม่รู้ว่ามันคิดอะไร หรือจริงๆ แล้ว ตัวมันมีสติสัมปชัญญะแค่ไหนเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ Mushroom Cloud Godzilla จึงไม่ใช่แค่ราชาไคจู แต่มันคือตัวแทนของฝันร้ายจากระเบิดปรมาณูที่กลับมาหลอกหลอนในรูปแบบที่จับต้องได้ และทั้งหมดนี้ก็ทำให้ Mushroom Cloud Godzilla กลายเป็นหนึ่งในราชาไคจูที่ FC Godzilla ต่างพูดถึงและหยิบยกมาทำใหม่เป็นจำนวนมาก ขนาดทางช่อง Apricot Animation ที่เป็นผู้สร้าง Bloodbath Godzilla ก็ยังมีการทำคลิปเกี่ยวกับ Mushroom Cloud Godzilla มาให้เราได้ดูกันเลยครับ โดยเนื้อหาภายในคลิปจะเป็นฉากการปะทะระหว่างกองทัพฝ่ายมนุษย์กับ Mushroom Cloud Godzilla และเจ้าแองกิลัส นอกเหนือจากนี้ช่องอื่นๆอีกมากยังมีการทำคลิป Mushroom Cloud Godzilla ไปปะทะกับไคจูตัวอื่นๆ อย่างเช่น shin godzilla อีโว godzilla รวมไปถึง Bloodbath Godzilla ก็มีด้วย นี่จึงเป็นข้อบ่งชี้ว่ามีแฟนๆจำนวนไม่น้อยที่ให้ความสนใจ Mushroom Cloud Godzilla แต่ถ้าถามผมนะ ผมอยากให้ทางโตโฮหยิบ Mushroom Cloud Godzilla มาทำเป็นหนังภาคแยก มาแบบแนวโลกคู่ขนานก็ได้ ผมว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่แปลกและสดใหม่สุดๆเลยล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับ Mushroom Cloud Godzilla อยากจะให้ทำเป็นหนังจริงๆกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผม มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องราวของ Mushroom Cloud Godzilla เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย